สวัสดีค่ะแพนดี้นะคะ วันนี้แพนดี้อยู่ที่ลากาสคลินิกด้วยความที่ช่วงนี้แพนดี้แต่งหน้าเยอะทำงานทุกวันเลยค่ะ บอกเลยนะว่าทั้งฝุ่นมลภาวะต่างๆ อีกด้วยนะทำให้หน้าของแพนดี้มีผดขึ้น วันนี้แพนดี้ก็เลยให้ที่ลากาสคลินิกนะคะ มาดูแลผิวพรรณของแพนดี้ค่ะ ให้หน้าแพนดี้กลับมามีความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ฉ่ำ glow สุขภาพดีค่ะ ตอนนี้นะคะแพนดี้ทำโปรแกรมทรีทเมนต์ บี อาร์ เอฟ Lifting ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย รูขุมขนกระชับผิวเรียบเนียนขึ้น ระหว่างทำนะบอกเลยค่ะว่า feel relaxing มาก ๆ เลยทำให้แพนดี้นะคะรู้สึกผ่อนคลาย เวลาทำนะคะจะมีความรู้สึกอุ่น ๆ ที่แบบทนได้และเขาก็จะเข้าทุกซอกทุกมุมของใบหน้าของเราเลยค่ะ แพนดี้นะคะจะทำคู่กับโปรแกรม Premium Care Treatment สูตรไฮยาลูรอนิก เหมาะสำหรับคนที่มีผิวแห้งแบบแพนดี้เลย เพราะตัวนี้นะเขาช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว กระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวด้วยค่ะ และหลังทำนะผิวจะมีความนุ่มชุ่มชื้นและรู้สึกฉ่ำ glow ขึ้นมากๆเลยค่ะ แพนดี้นะคะก็จะปิดจบด้วยโปรแกรมเลเซอร์หน้าใสที่ช่วยลดรอยจุดด่างดำ ปรับผิวให้กระจ่างใส ใครที่มีปัญหาฝ้ากระรอยดำจากสิวก็สามารถทำโปรแกรมนี้ได้นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณหมอทำให้ละเอียดมากๆเลย ไม่เจ็บอย่างที่คิดด้วยเลยนะคะ แล้วก็รู้สึก feel relax มากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาผ่อนคลายและให้ดูแลผิวหน้านะคะ แพนดี้แนะนำที่ลากาสคลินิกนี่เลยค่ะ เขาดูแลให้เราครบจบทุกขั้นตอนเลยนะ บอกเลยค่ะว่ากลับออกไปนี่ผิวหน้าเราฉ่ำ glow สุขภาพดีแน่นอนเลยค่ะ